เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิเขาแหลม เจ้าหน้าที่ตำรวจและคณะลงพื้นที่เกิดเหตุเสือโคร่งตะปบหนุ่มกะเหรี่ยง บ้านปิล๊อกคี่สาหัส พบหลักฐานเพียบเตรียมผลักดันเข้าป่าลึก ความคืบหน้ากรณีนายหวานไม่มีนามสกุล ชาวกะเหรี่ยงอายุ 46 ปี อยู่บ้านเลขที่ 30 หมู่ที่ 4 บ้านปิล๊อกคี่ ตำบลปิล๊อก อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ถูกเสือโคร่งตะปบ ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัส ขณะนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา เหตุเกิดวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมา ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดวันนี้ นายนิพนธ์ จำนงสิริศักดิ์ ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่ง เปิดเผยว่า หลังเกิดเหตุ นายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายจตุพร บุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้ติดตามในเรื่องดังกล่าวอย่างใกล้ชิด และได้มีข้อสั่งการให้เจ้าหน้าที่ดูแลผู้บาดเจ็บ และให้เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังภัยพร้อมกับผลักดันเสือโคร่งดังกล่าวเข้าไปในป่าลึกให้เร็วที่สุด โดยตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาต่อเนื่องมาถึงเวลา 18 นาฬิกา คณะเจ้าหน้าที่ประกอบด้วยนายเจริญใจชน หัวหน้าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ นายกมลาศอิสอาด หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลม ร้อยตำรวจเอกสองนครเครือแสง ร้อยเวรเจ้าของคดี พันเอกทัชเดชอาบัวรัตน์ รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้ากองกำลังสุรสีห์ นางสาวกนกวรรณ ตรุยานนท์ สัตวแพทย์ สบอ 3 บ้านโป่ง ได้ร่วมกันเดินทางไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาแหลม ติดกับป่ารอยต่อเขตอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ จากการตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุ ตรวจวัตถุพยานดังนี้ประกอบด้วย รองเท้าหุ้มส้นเปื้อนเลือดหนึ่งคู่ ซองใส่มีดพก ไม่พบมีดหนึ่งซอง คราบเลือดหยดบนใบไม้และพื้นดินเป็นทางยาว ระยะทางประมาณ 100 เมตร ร่องรอยพื้นที่ลักษณะมีการต่อสู้ นอกจากนี้ยังพบซากควาย อายุประมาณ 2-3 ปี จำนวนสองซาก สภาพถูกเสือโคร่งกิน ถูกกัดกินมาแล้วไม่ต่ำกว่า 20 วัน อีกทั้งยังตรวจพบมูลเสือใกล้เคียงซากควายอีกด้วย ลักษณะที่พบ พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจปิล็อก ได้เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานเพื่อนำไปตรวจสอบต่อไป นายนิพนธ์กล่าวว่า หลังจากนี้เจ้าหน้าที่อุทยานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะเร่งดำเนินการหาแนวทางผลักดันเสือโคร่งให้กลับเข้าสู่ผืนป่าลึกให้ได้โดยเร็วที่สุด
อยู่ในป่าอยู่ในถุงนี้
มันไม่มีรอยเลือด
ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ทางเขาพิสูจน์เองครับ เขาตรวจพิสูจน์เอง ไม่ต้องห่วง
นี่มาเป็นคู่เมื่อกี้ข้างเดียวไม่ใช่เหรอ ได้ครับ